8 ท่าออกกำลังกายแก้เท้าแบน แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับแซงนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในเรื่องของเท้าแบนนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ได้รู้วิธีการเช็คเท้าแบนกันในเบื้องต้นไปแล้ว แล้วก็รู้ผลเสียของเท้าแบนนะครับ ว่าจะเกิดอะไรได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดบริเวณข้อเท้า อาการปวดเข่า หรือแม้แต่อาการปวดบริเวณสะโพกเนี่ยก็สามารถมีปัญหาที่เกิดมาจากเท้าแบนได้นะครับ ส่วนวันนี้นะครับแซงก็จะมีท่าบริหารง่ายๆนะครับเพื่อมากระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณรอบข้อเท้า แล้วก็บริเวณสะโพกนะครับเพื่อช่วยพยุงอาดของเราเนี่ยให้กลับขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งการบริหารของวันนี้นะครับก็จะประกอบด้วย 2 ส่วนไปด้วยกันก็คือ 1 เป็นการยืดกล้ามเนื้อและ 2 เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อครับผม แต่ก่อนที่เราจะไปออกกำลังกายเดี๋ยวเราไปยืดท่ายืดท่าแรกนะครับก็จะเป็นท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง อันนี้เราจะต้องใช้บันไดหรือว่าสเต็ปที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาช่วยด้วยนะครับ ก็คือให้เราขึ้นไปยืนบนสเต็ปนะครับ จากนั้นนำขาข้างที่ต้องการจะยืดนะครับ วางไว้ประมาณจมูกเท้าเนาะเลื่อนออกมา แล้วก็ทิ้งน้ำหนักลงขาที่ต้องการจะยืด อันนี้จะรู้สึกตึงบริเวณน่องนะครับ เวลาทำนะครับก็ให้ค้างไว้ 10 วิทำซ้ำประมาณ 3 ครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมบิดเข้าออกด้านใน ก็ด้านนอกนะครับ และข้อที่สำคัญก็คืออย่าลืมใส่รองเท้านะครับผม เพราะไม่นั้นจะเจ็บบริเวณ อุ้งเท้าได้ ท่าที่2นะครับจะเป็นท่ายืดเอ็นฝ่าเท้านะครับ ก็เป็นการยืดกล้ามเนื้อบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอ็นฝ่าเท้าร่วมด้วยนะครับ วิธีการทำก็คือให้เราเนี่ยหากำแพงนะครับ จากนั้นนะครับให้เรา ตั้งนิ้วโป้งขึ้นสู้กับกำแพงนะครับ ทิ้งน้ำหนักตัวลงไปด้านหน้านิดนึง จะรู้สึกตึงบริเวณอุ้งเท้าหรือว่าเอ็นฝ่าเท้านะครับ เวลาทำให้ค้างไว้ 10 วินาทีนะครับ แล้วก็ทำประมาณ 3 ครั้งนะครับ และท่าคลายกล้ามเนื้อท่าสุดท้ายนะครับ เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยว่าเป็นอาจจะเป็นลูกบอลหรือว่าลูกเทนนิสที่เรามีก็ได้นะครับ อันนี้เราจะมาใช้ในการโลกล้ามเนื้อบริเวณฝ่าเท้านะครับผม วิธีการทำก็คือให้เราเนี่ย วางไว้ประมาณอุ้งเท้านะครับ จากนั้นทิ้งน้ำหนักลงเลื่อนหาจุดที่มีการกดเจ็บนะครับ ให้ค้างไว้ประมาณ 15-30 วินาทีนะครับผมทำประมาณ รอบๆเนี่ยคือขึ้นลงเนี่ยประมาณ 3 นาทีก็ได้ครับ แต่ว่าเวลาหลังทำเนี่ยบางคนอาจจะมีอาการระบม หรืออาจจะมีอาการเจ็บได้ ให้ประคบเย็นนะครับ แล้วก็พัก 1 วันแล้วค่อยมาทำใหม่ก็ได้ครับ หลังจากที่เรายืดกล้ามเนื้อกันไปแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะมาออกกำลังกายกันท่าแรกนะครับจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นกล้ามเนื้อบริเวณน่องแล้วก็ข้อเท้านะครับ โดยอุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นตัวยางนี้นะครับคล้องเข้าไปที่เท้าที่เราต้องการจะออกกำลังกายนะครับ ให้อยู่บริเวณอุ้งตรงนี้นะครับผมจากนั้นให้เรายืนแล้วก็ดึงเฉียงไปประมาณ 45 องศานะครับจากนั้นกางออกนิดนึงแล้วก็หมุนข้อเท้าเข้ามาด้านในโดยเวลาการหมุนเนี่ยให้เรารู้สึกว่าเราถีบไปเท้าลงร่วมกับหมุนข้อเท้าเข้านะครับ ทำ10 ครั้งนะครับจำนวน 3 เซตครับผมท่าต่อไปนะครับเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อน่องมัดลึกนะครับกล้ามเนื้อนี้นะครับจะเกาะบริเวณสันหน้าแข้งด้านในแล้วก็จะไปเกาะตรงกระดูกเท้าด้านในของข้อเท้าก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะครับเวลาที่กล้ามเนื้อนี้มันอ่อนแรงหรือว่าไม่มีแรงสู้เนี่ยก็คือจะทำให้เกิดเท้าล้มได้นั่นเองนะครับวิธีการเอ็กซ์ไซส์กล้ามเนื้อมัดนี้นะครับก็คือแสงเนี่ยมีท่าให้ก็คือใช้เป็นลูกบอลแล้วก็ใช้ร่วมกับบันไดนะครับ สำหรับวิธีการทำนะครับก็คือเราจะยืนขึ้นบน step นะครับจากนั้นให้เราเนี่ยหนีบบอลนะครับใช้บอลที่เรามีเนี่ยหนีบไว้บริเวณข้อเท้านะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนเท้ามาด้านหลังที่เราสามารถหย่อนน่องลงได้ ให้เราหย่อนแล้วก็ถีบขึ้นอย่างนี้ อันนี้จะรู้สึกตึงกล้ามเนื้อน่องบริเวณด้านในนะครับอันนี้ให้ทำ10 ครั้งนะครับเป็นเวลา3เซตแต่ว่าหลังทำเนี่ยก็ควรจะยืดนะครับเพราะว่าท่านี้จะกระตุ้นน่องได้โดยตรงอาจจะทำให้บางคนรู้สึกตึงขึ้นมาเยอะได้ครับผมนอกจากกล้ามเนื้อน่องนะครับยังมีอีกสาเหตุใหญ่ๆที่เป็นต้นเหตุของเท้าแบนนะครับก็คือการที่เรามีกล้ามเนื้อสะโพกนะครับที่มันอ่อนแอ จนทำให้เข่าของเราเนี่ยบิดเข้าด้านในแล้วก็จะทำให้ฝ่าเท้าของเรานะแบนขึ้นนะครับวันนี้แซงก็จะมีท่าออกกำลังกายก้นนะครับง่ายๆ2ท่าให้เพื่อนๆได้ท่าแรกนะครับเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อก้นง่ายๆเลยก็คือเป็นการแค่เราขมิบก้นหรือสควีซก้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถกระตุ้นนะครับให้อาดของเราเพิ่มสูงได้นะครับก็คือวิธีทำเนี่ยให้เรานำมือของเราสองข้างนะครับจับบริเวณก้นไว้แล้วก็เราลองขมิบดูเวลาเราขมิบนะครับเท้าของเราเนี่ยก็จะเปิดขึ้น นะครับผม อันนี้เวลาทำเนี่ยก็ทำแค่10 ครั้งก็ได้ครับผมทำสัก3เซตนะครับแล้วก็จะช่วยกระตุ้นก้นของเราให้ทำงานมากขึ้นสำหรับท่าสุดท้ายนะครับเราก็จะเป็นท่านอนนะครับอันนี้จะเป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อก้นนะครับโดยท่าเริ่มต้นนะครับเราจะใช้เป็นท่านอนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้งอเข่าขึ้นมานะครับ ประมาณ90 องศา และยกขาขึ้นไปทางด้านหลังนะครับ เวลาทำให้ยกเท่าที่เราพอทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องยกสูงเกินอย่างนี้นะครับเพราะว่าอาจจะทำให้หลังแอ่นแล้วก็ปวดหลังได้ หรือว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่านอนง่ายๆอย่างนี้ก็รู้สึกหลังแอ่นแล้วก็ให้เอาหมอนมารองใต้ท้องนะครับจะช่วยได้ เวลาทำให้ทำแค่ ขึ้นลงนะครับ เกร็งไว้ 10 ครั้งนะครับ3เซต จบไปแล้วนะครับสำหรับการออกกำลังกายสำหรับเท้าแบนนะครับวันนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่รู้สึกว่า ปัญหาหลักๆ มาจากกล้ามเนื้อก้นที่มันอ่อนแรงนะครับ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เกี่ยวกับการออกกำลังกายก้นที่พวกเราเนี่ยทำให้ไว้แล้วนะครับแต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีคำถามไม่ว่าจะเป็นอาการปวดต่างๆ หรือคำถามเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ที่อยากให้พวกเราเนี่ยมาทำคลิป หรืออยากให้พวกเรามาตอบนะครับ ก็สามารถส่งเข้ามาได้หรือคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แซงก็ลาไปก่อน แต่ก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ